ไปครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยอยู่ผมอีกแล้วนะ IMMIXXD Channel ใช่ เนื่องจาก เออก็ตามชื่อคลิปนั่นแหละครับ คือผมเบื่อซีรีส์ Dweller Hunting อะนะ ก็เดี๋ยวทำที่หลังแล้วกัน ใช่ เนื่องจากทำมาหลายคลิปแล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนคอนเทนต์นิดหน่อยก็คือการลงดันเจี้ยนใหม่นั่นเอง ซึ่งถามว่าพลังพิเศษคืออะไรก็ command นั่นแหละ ซึ่งใครอยากได้ผมก็อาจจะทิ้ง command ไว้ให้ใต้ description ก็ได้นะ
เราจะมารีวิวอย่างแรก Fireball yes กด drop แล้วเราก็ตีไปข้างหน้า แล้วก็ระเบิดตุ้ม <laughs> ดูมันกระจายดิ ปุ๊บ ไม่โดน <laughs> โอเค โอเค เก็บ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 ต่อมานี้ snow block ที่เวลาถือแล้วจะได้ snowball อ่าประมาณนั้น แล้วก็ snowball ไปปาต่อ เวลาปาก็จะมีไอ้นี่ขึ้นมาเฉย ต่อมาอะไรต่อเนี่ย puffer puffer fish ก็คือเวลาถือปุ๊บ มอนทุกตัวจะโดนติดพิษ ไม่ skeleton ไม่โดนวะ แต่ creeper โดนนะ พวกเราไม่โดนนะ อืม ก็คือทุกตัวจะโดนติดพิษ แต่ skeleton ที่ไม่โดนนั่นเราก็ไม่รู้แล้ว ช่างมันเถอะ ต่อมา time stop เอาไว้หยุดเวลาแต่รีวิวตั้งแต่ puffer ตะกี้แล้วกัน ถ้าสมมติเราถือ puffer แปะ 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 อ่า ต่อมาหยุดเวลา กลับไปตัวนี้ดู วิ่ง อ่า ไม่วิ่งนะ วิ่งดิวะ บอกให้วิ่งวะ ปุ๊บ หลักการหยุดเวลาคือง่ายๆเลย คือมันจะติด slow แบบจนเดินไม่ได้เลยนั่นแหละ อะไรวะ โอ้อันนี้ ไวชาร์จ ก็คือปาไปแล้วก็จะ โอ้ยเชิด โอ้โห เป็นแม่มดเลย ต่อมาอันนี้ ถือว่าโกงอยู่ ปุ๊บ เห็นทุกสิ่งเลย โอ้ยหนามอนตรงนั้นก็เห็น ทำอะไรกันตรงนั้นวะ อะไรวะ อันนี้ Echo Shard เวลาถือปุ๊บผมจะล่องหนได้ ผมก็จะวิ่งไวมาก แต่ปัญหาคือผมใส่ชุดเกราะมันเลยเห็นไง เออ อะไรวะเนี่ย เอามาทำไม มาวิ่งไวไง มานี่ Nether Star จะฮิวเพื่อนได้ทุกคนเลย ถือว่าฮิวโคตรดีเลยเนี่ย กด drop ไม่ใช่กดที่ขวา drop เลยอ่ะ กด เออ นั่นแหละ โอ้โห โอ้ shit อืม เออ เออ อุ้ย มันระยะไกลอยู่เนี่ย เดี๋ยวนะเก็บ เก็บไว้ใช้กัน โอเค มาเตรียมของเรียบร้อยในการไปลงนะครับ ตอนนี้ มา ลงกันดีกว่า มันอยู่ไกลไหม ไม่ อยู่แค่นี้ <laughs> อยู่ใกล้มาก อุ้ย เข้ามาก็ได้ยินเสียง skeleton เลยวะ เสียงกระดูก โอ้ดันเจี้ยนใหม่ดูดีนะเอาจริง โอ้ เราต้องหากรง spawn ใช่ไหม กล่องไม่มีเลย อ่านี่ไง เฮ้ยเล่นมันดิ เออ เฮ้ยระวังไอ้นี่นี่นี่ เออ ไอ้แต่นั่นโดนได้อยู่ แต่พิษมันไม่ได้แรงขนาดนั้นไง น้องทำอะไรต่อกับไอ้กรงนี่เนี่ยต้องปักทอชเหรอ ปาให้มันรู้หน่อยดิว่าว่าใครของจริง อืม ปามันปามันเออ นู้นนู้น เออเออถล่มดันเจียน เออ เออ ถ้าไปแตะแล้วมันจะเรืองแสงขึ้นเว้ย อ๋อมันเป็นบอกโชว์ item ข้างใน แล้วเราต้องหากุญแจก่อน น่าจะ drop จากไอ้พวก monster หรือเปล่ากุญแจเนี่ย นี่ตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เฮ้ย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 มาว่ะ โอ้โหฟันทีเดียว <laughs> มาดิ เฮ้ยนี่ไงได้กุญแจแล้ว โอ้ โอ้ยนู ก็แต่น้ำมันขึ้นไปยังไงวะ นี่กด drop ปุ๊บ โอ้ยอะไรวะ โอเคอันนี้ โอเคมา อุ้ย อุ้ย ได้ของเยอะอยู่นะ ไม่ได้แย่ อ้าวในนี้ไม่ได้เหรอ อ๋อมันได้แค่ครั้งต่อกล่องนี่หว่า อ๋อได้เหมือนกันได้คนละครั้งไม่นับคน เฮ้ย เฮ้ย ความไม่เล่นช้าเลยอ่ะ นั่นเลย ดู stat หน่อย มันจะซี่หนึ่งไม่ได้แย่แต่แต่ขวานเพชรนี่ก็เกินแล้วนะ <laughs> เองดวงดีจังวะ พอขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งนะเนี่ย อุ้ยนี่ไงเจอแล้วจุด spawn นี้ ซัมบี้นี่นะ ถล่มมันดีกว่า โอ้ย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  อะไรวะเนี่ย เออนี่ไง เกิดมากันเต็มเลย อุ้ยพวกนี้ทำอะไรกันเนี่ย นี่ไง โอ้โห มอนตัวไหนจะสู้ได้วะพลังคอมมานด์ โอ้ยได้แล้วได้แล้วอุ้ย เอาเดี๋ยว เปเปอร์นายเพิ่งใช้เดี๋ยวเดี๋ยวนายนายใช้เสกสวรแล้วมันเข้าตัวด้วยเนี่ย โอ้โหเปิดก่อนเลย อุ้ยนี่ไงแผ่นดิสใช่เพลงด้วยวะ โอ้ไม่ใช่เพลงนั่นน่ะอะไรวะ ยังอยู่ตรงนั้นนะ อืม นี่มาดูเนี่ยอ๋อนี่เหรอ นี่กล่องโหดนะ วิธีการได้กุญแจโหดต้องทำไงนะ ก็ต้องไอ้นี่ปะ ต้องกินเนี่ยน้ำยา Bad Omen ใช่ปะ กินน้ำยา Bad Omen ให้มันแบบ ได้ raid โหดๆอะ ได้ dungeon โหด ไปกินเลย ผมไม่ต้องขนาดนั้นเราก็ได้ มีต้องชั่วโมงกว่า มาไปหา ตรงนั้นได้เปล่าวะ ตรงนี้เอาไปยังวะไปแล้วนี่หว่า โอ้ยได้เหมือนกัน นี่ไงชุดเกราะกันเต็ม ระเบิด ฮิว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  ฮิวก่อนโอเค มาดิ ตับไฟก่อนครับ ขออนุญาตใช้อันนี้ ยังมีอยู่ยังมีอยู่ อยู่ไหน กัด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  เออ หมดยังเนี่ย อุ้ย มันสุ่มของ ว้าว ดูสิ่งที่มันให้มา โอ้นี่ไง เราก็นั่งสุ่มนั่งโอ้ยแรงนะแรงนะ โอ้ยโอ้ยมันมันโหดเหมือนกันนะพวกเนี้ย มีสองตัวเลย สองที่พิษก่อนพิษก่อน มาดิ มา อุ้ยอะไรวะ โอ้โหโอ้ย อุ้ยแรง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  ฮิวโอเคโอเค มันตีกลับได้ด้วย พวกนี้แม่งโคตรโหดเลยโอ้ย มันตีกลับมันตีกลับ ชีวิตโบเนี่ยเนี่ย อะไรวะ ไอ้นี่ก็ยิงไม่หยุดเลย ยังมีอยู่เหรอ อะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อนี่ อะไรวะเนี่ยแต่ละอย่างโอ้โหดูลูกธนูเต็มตัวเลย อุ้ยสุ่มแล้วมันสุ่มแล้ว ดูนี่ได้เลย ได้เกลือ ตรงนั้นน่ะ เอ้าไม่สุ่มเหรอ เฮ้ยได้แล้วโอ้ สองอันเลยเหรอ ไหนไปดูหน่อยดิ พุ่งไปเลย ไหนดู Emerald Emerald อุ้ยสมุดด้วย ดูเราบ้างดูจะได้อะไรโอ้ยตะกี้ทิ้งทิ้งเป็นเสียงไปแล้วเดี๋ยวลงไปเอากัน เป็นเสียงเป็นเสียง โอ้ไม่ใช่นั่นดิอะ creator กูอยู่ไหนเนี่ย ไวบรูส สถานะเราก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร บุ๊ก อ๋อนั้นเป็นใช้กับค้อนเวลาตีที่สูงแล้วมันจะพุ่งขึ้นเหมือนเดิม ปุ๊บ เพชร ก้อนเหล็ก อ๋อ เพชรสามเม็ดกับเหล็กหนึ่งก้อนเนี่ยนะ โอ้ มันมันเกลือจังวะ แต่เกิดก็ดีอยู่แหละ โอ้ยเปเปอร์มีกล่องนี้ด้วยกล่องโหดอีกอันหนึ่งตรงเนี้ย มันอยู่ข้างข้างในใต้น้ำ ปุ๊บ มีทางลงทางนี้อยู่ อ๋อก็ลงทางนี้ได้นี่หว่า เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงสลามเหรอสลามอยู่ตรงจุดตรงนั้น อ๋อมีจุดเกิดสลาม จะขึ้นไปยังไงวะน่ะ กระโดดไป นี่ไง อุ้ยอุ้ยแรงนะพวกนี้ เฮ้ยยิงหย่อนระเบิดหย่อนระเบิดสลามมันกาก ว้า กระโดดขึ้นมา หย่อนระเบิดหย่อนระเบิดไม่เสียเวลาไม่เสียเวลา <laughs> โอ้ยได้ยังอะ กี้ดรอปของมาให้เราทำให้ฟ้าผ่าไม่ได้ของเลย <laughs> มีใต้บันไดด้วย เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย โอ้ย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 กับดักเนี่ยนะ เอ้ยมีกี่ที่เนี่ยหลายที่นะ แผ่นกระดาษ เบื่อ นี่ไง อยู่ข้างบนเลยโอ้โหแล้วนี่ด้วย อันอื่นด้วยนะ นี่เดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงเลย ไม่เกิดแล้วเหรอพวกนั้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ ไปไหนไปไหน เฮ้ย มึงยิงมันนี่ กวนไป ไปไหนแล้ววะ เป็นบอสเหรอใจเย็นใจเย็นใจเย็น มีอยู่มีอยู่ คนมีต่อไปอีกเยอะเลยนะ โอ้ยขึ้นมาเจอพอดีเลย อันนี้มีอะไรไหม ก็ดู โอ้ยกระเด็น จุดสองที่เลยวะ แต่มันลงมาเองแหละ อีกพวกนี้ โอเค โอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น โซว่าดูดู หยุดนิ่ง แต่มันยังยิงได้อยู่ หยุดนิ่ง หยุดนิ่ง <laughs> จังโกงอ่ะ ไปเนี่ย อุ้ยเกือบตก อุ้ยอยู่นั่น มาดิ นี่ไงพุ่งยิงโอ้ยกุญแจ โอ้โห มันยังมีอยู่ ฟุบ ฟุบ แค่เนี้ย ได้กุญแจนี่ด้วยอันนี้ได้กุญแจเพิ่มมีสองอันแล้ว Yes let's go มาแฟนหนึ่ง ขอก้อนเลย อ่านี่อีกแก เฮ้ยน้ำยา Bad Omen แค่นี้อ่ะ ก็ดีอยู่นะน้ำยา Bad Omen Golden Apple เฮ้ย มันดูเกลือจังวะ หลักๆที่พวกเราต้องการก็คือไอ้นี่เว้ย ที่ทำค้อนอ่ะ โอกาสออกนี่ ถ้าจะไม่ผิดนี่น่าจะน้อยอ่ะ ถ้าเสกแบบนี้มันจะขลังกว่า เออ ถ้าปุ๊บมาเลยมันไม่มันไม่เท่เว้ย นี่ โอ้โหใจเย็นครับใจเย็นมันยิงไม่เข้าใจเย็นใจเย็น โอ้ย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 ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะหยุดเวลาหยุดเวลา มันบินมันหยุดไม่ได้มันบินอ้าวปาไปปาไปปาไปดิปาดิเออไม่โดนเลยอืมอืมฆ่ามันฆ่ามันเควิดเควิดอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 ฮิวก่อนฮิวก่อนโอเคสวยสวยสวยโอ้ยโอ้ยโอ้ยฮิวฮิวฮิวติดพิษไม่หยุดเลยเออเฮ้ยติดสถา Wither นานจังวะ
โอเคครับทีนี้ก็จะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่อยากได้ command เนี่ย ก็ให้พิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวผมให้ในใต้ description แล้วผมก็จะพิมพ์คอมเมนต์บอกไว้ด้วยว่าเออผมให้นะเออประมาณนั้นแหละ โอเค ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นที่เรียบร้อยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะใช่ แล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงแก้ตามสอบอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็ขอให้โชคดีครับเพราะผมก็แก้บางวิชาเหมือนกัน โอ้ผมก็ตกเหมือนกันนะ โอเคครับคุณก็สู้ๆครับไปแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ